แล้วทีนี้ลูก
มิจฉาชีพมันแอบแฝงเยอะมาทุกอย่าง
ลูกก็ต้องแบบ หันหน้าหาแม่แม่มีไหมแม่นั้น เราไม่มีอ่ะ มีไม่มากเราก็ต้องแบ่งให้ลูกถึงเราจะไปหยิบยืมมาเราก็ต้องแบ่งให้ลูก เพราะอกคนเป็นแม่เนาะ
เราแค่มองแค่ว่ามันเป็นบททดสอบค่ะ เพื่อเราจะไปต่อในสิ่งที่มันเยอะขึ้น
ค่ะ
ผ่านมาผ่านไปอาจารย์ไม่อยากจะให้โฟกัส อาจารย์ก็เจอทุกเรื่องอย่างลูกศิษย์เป็นแชร์ลูกโซ่มามาชวนอาจารย์เล่นอาจารย์ก็เมตตานะ
ค่ะ
อาจารย์ก็เล่นแต่ว่าอาจารย์ไม่บอก พอเล่นปุ๊บมันได้เงินคืนมาเท่าตัวอาจารย์ก็บอกอาจารย์ถอนนะ หลังจากนั้นมันล่มหมดเลยค่ะ
ใช่นี่ล่มมา
เพราะเราเรา
เนี่ยสองสามสองสามวันเนี่ยคือถอนเงินไม่ได้แล้วทีนี้พอถอนเงินไม่ได้เขาบอกว่าคุณต้องลงส่วนต่างออกจาก
อืม
YouTube มาลงเป็น ไอ จี
อืม
ลูกชายก็ใส่ไปอีกพันแปด
มันดูดเงินไปเรื่อยๆค่อยๆดูด
โดนไปอีกอย่างของอย่างของหนูก็สี่ร้อยเก้าสิบห้าอ้าวไปอีกแล้ว คือเราก็แบบเราพอกันก่อนไหมเราค่อยๆทยอยเล่นกันดีไหมลูก
อืม
ผมอยากได้เงินคืนแม่ผมอ่าเราพอมันเป็นมาไม่เราก็ไม่ซ้ำเติมลูก
ค่ะ
เราไม่ซ้ำเติมเขาเราก็ เราหาเอาใหม่ถือว่าฟาดเคราะห์เนาะ เราถือว่าฟาดเคราะห์
ลูกอาจารย์เล่นเหรียญหมดไปเป็นล้าน
ก็เลยแบบ
อยากจะฟังเรื่องของอาจารย์ไหม <laughs> ถึงบอกว่าไม่อยากจะพูด เจอมาหมดค่ะ ถึงบอกให้ระวังว่ามันเข้ามาในทุกรูปแบบ อะไรไม่ถูกกฎหมายเนี่ย คุณอย่าไปทำบอกว่ากำลังจดทะเบียนเป็นต้นสาย นั่นแหละคือมันหลอกลวงแล้ว แสดงว่ามันไม่ได้มีอะไร มันแค่ใช้คำพูดให้มันสวยหรู เพื่อมันจะให้เราไปลงทุนนี่นั่นนู่นสุดท้ายก็ ถ้าอย่างนี้มันรวยทุกคนคงจะรวยอย่างนี้หมดแล้วก็ไม่เห็นว่าคนนี้เล่นอันนี้ซื้อบ้านสิบล้านไม่มี มันก็หลอกลวงอย่างนี้ไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ
ก็ อาจารย์เชื่อไหมว่าการเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หนูก็คิดอยากจะเปลี่ยนสี่ ห้าหกเก้าสองสามแปดหก
แล้วแฟนคุณเบอร์อะไร
เบอร์อะไรนะไอ
ศูนย์แปดสามสองสอง เก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้า
เบอร์ดีอยู่
ของแฟนนี่เพิ่งเพิ่งพาเขาไปเปลี่ยนมาเมื่อก่อน เมื่อได้สองเดือนแล้วเนาะ ของของเดือนนี้แหละ
อืม เดือนเดือนกว่า
ศูนย์แปดสามของเขาอ่ะสองสองเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้า ของแฟน
เก้าเจ็ดเก้าเก้าแล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช้แล้วเป็นไงบ้าง
อืม นี่แหละวันที่หนึ่งนี่แหละ
วันที่สามสิบค่ะ
วันที่สามสิบ
<laughs> เลขนี้สวยไหม
แปดห้าแปดก็สวยอยู่นะอาจารย์ศูนย์แปด
ไม่ต้องซื้อค่ะ อาจารย์ไปเซเว่นอาจารย์ก็จะไปซื้อมา เบอร์ละห้าบาทสิบบาท เวลาลูกศิษย์มาอยากได้เบอร์อาจารย์ก็จะให้ไปเลย ไม่ต้องมาบูชาอะไร
ห้า ห้าแปด ดวงหนูได้ไหม
ก็ที่ใช้เบอร์นั้นดีไหมล่ะถ้าดีแบ่งกันก็ไม่ต้องเอา
ก็พูดถึงว่า หนูก็ใช้มานานนานนะไม่รู้ว่าว่ามัน
สี่ตัวสุดท้ายคืออะไรคะ
สี่ตัวสุดท้าย
ครับ
ศูนย์แปดสี่ห้าหกเก้าสองสามแปดหก
เป็นได้ กินข้าวยัง
สองสามแปดหก
กินข้าวหรือยัง
แปดหกก็สวยนะ
นะให้แน่ไปละตุ่ม
สองสามก็ได้อยู่แปดหกเพราะว่า แปดหกเป็นเลขมังกรคุณก็คุมมังกร
ฮะ
หกก็คือเลขของความสำเร็จหกกับเก้าเป็นเลขเดียวกันสองสาม
ยกอยู่ อืม เพิ่นว่าให้กินข้าวละซองว่าซั่นว่า
สองสามมันเลขไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่ามันเป็นปลายๆแล้วมันออกมันแสดงฤทธิ์แค่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์
เตี้ย ผู้เฒ่ามันมีแนวแก้
เลขสุดท้ายน่ะคือสี่หกสิบเปอร์เซ็นต์ตัวหน้าก็คือสามสิบ
แม่น เออ
มันเก้าสิบแล้วไงตัวสองก็คือแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> จั่งแล้วเพิ่นว่าจั่งต้องกินข้าวละซองเพิ่นว่า
ใช้ได้ทุกคนต้องไปคุมมังกร
จักรอบแล้วบัดนี้
ถูกแล้ว
ค่ะ
อืม
เป็นแล้วแล้วบ่คือบ่
แต่เลขเนี้ยมันเป็นเลขมังกรคุมกับการให้
อืม
บ่ ไข้ตัวนี้
อาจารย์เอาเลยอาจารย์ไม่ชอบคนที่ไม่กตัญญู
อืม
ไม่
อืม
ไม่คุยเรื่องพ่อเรื่องแม่ไม่คุยเรื่องพี่เรื่องน้องชีวิตเรานะ
แล้วอัน อันอันมูลมัน
ค่ะ
เขาไม่คุยเรื่องพ่อแม่เลยเขาไม่มีเรื่องของพ่อแม่เลย
จั่งแก้
แต่หนูหนูก็แบบเออชอบดูชอบติดตาม
อ่า แม่น
เขา
แต่ว่า
มื้อว่างก็จั่งแก่ขึ้นมาไว้รับรองคือ
เขาทำสวยเขาแบบ
สวย
เก่า
เขา
สวย
หั้นล่ะแม่เนาะ
สร้างภาพสวยแต่ว่า
ยามจั่งค่อยทยอยเอา แก่ไว้ใส่น้ำอย่าน้ำเขาสิเปล่งน้ำมา
เรามันมีต้นกำเนิดอะ บ้านอยู่ไหนก็ยังไม่รู้เลยมีแต่บ้านสวยๆคือบ้านซื้อใหม่
พอได้เฮ็ดเอาไปแล้วบัดนี้
คือกำพืชตัวเองอะ
ดีบ่ดีเดี๋ยว
ค่ะ
คืออย่าอายที่จะพูด
อ้ายลงมาช่วย เดี๋ยวอ้ายลงมาช่วยอีก
หนูก็เลยแบบ คือหนูก็
อืมจะไม่รู้เหมือนกัน
ทำบุญ ทำบุญอะไรนะค้ำดวงไปทำบุญค้ำดวงที่เชียงใหม่ วัดวัดดอนจันทร์หนูก็เคย หนูก็เคยให้แกทำเคยทำบุญหนูว่าเป็นคนชอบทำแบบนี้
แกมาไว้วางนำกันว่างานหน้าลุงวิทย์ ดีว่าซั่นว่า
ทำบุญไถ่โค
อืม
มื้อว่างเนาะ
กระบือแต่เราเห็นเราก็ทำนะคะหนูก็ทำ
มันมันสิเอาไว้ ว่าหันไว้ว่าหันก็ไกลพอไป
ทำบุญลงศพแต่ทำบุญลงศพกับผ้าห่อศพหนูจะไปทำบ่อยมาก
คันเอาไว้
ที่ศาลเจ้าชลบุรีอะค่ะหนูจะไปทำบ่อย
อืมๆ แม่นแม่น ม่วนก็จะอาจจะได้ไว้ไว้โน่นหมดเลยเพราะว่ามันเหมาะแล้วแหม
คือผ้าห่อศพ แล้วก็ทำบุญลงศพ
เอ้า
ไปล้างเท้าพ่อนะคะล้างเท้าพ่อแม่หรือใครก็ได้ที่รักเราเหมือนลูก
อันใด
จริงๆอ่ะ
ค่ะ
แอดมินเขาส่งให้แล้วยังการล้างเท้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาส่งให้
ไม่อะ ค่ะไม่ไม่เห็นไม่เห็น
จั่งว่า เอาจั่ง
เออ
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยอ่าพอวันที่สิบหกหนูทักไม่ได้มาเนาะหนูก็เลยนัดเป็นวันที่ยี่สิบ
ใดก็ได้ เอา เอ อๆๆ
เขาบอกว่าหนูติดโควิด
หกได้ไหมคะ
บ่บ่เอาไปคืน
เออใช่แล้วทีนี้
อืม
เอาเอาไปคืนแล้วโลด
แล้วทีนี้ก็บอกว่า
แต่กี้คือจั่งหัวเราะเฮ่ๆอยู่
เอ๊ะทำไมเอ็ดมินเงียบจังเลยเนาะก็เลยทัก
เหรออ๋อลืมหรือเปล่า
ลืมก็เลยบอกพี่หนูขอโทษเพราะว่าอีกคนนึง
เอาเหรอ
ไปคืนแล้วโลด
พี่รับเรื่องอีกคนนึงแล้วทีนี้ตอนนี้หนูรับอีกคนนึง
เออ มันก็มันก็ ทำงานให้
แม่นเอาไป
ใช
อาจารย์หลายอย่าง
คืนแล้วโลด
่
ทั้งทำวิจงวิจัยให้อาจารย์ด้วย
รักเกิด
ใช่ก็เลยแบบว่าเออพี่หนูขอโทษไม่เป็นไรค่ะ
อา เฮ็ดแล้วครับมื้ออื่นก็พัก
อืม
ก็เลยแบบ
ตั่วพักเล่นปีใหม่ตั่วมื้อโตก็ได้
ก็เลยทำขอเป็นวันที่ยี่สิบ
พักผ่อนโลดเฮ็ดแล้วก็เลย
แปดเพราะเมื่อวานทำขวัญ
พี่ว่ามันหันใจสิฝืดแล้ววะ
แต่เรื่อง จริงๆนะยาย
มันเป็นไม่เป็นไรค่ะมันเป็นช่วงตัดกรรมเพราะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นชาติภพนี่มันมาจากหลายชาติภพที่เราทำมา
ยาใครวะ
เราจำไม่ได้แค่ว่าเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
หมอพารา <laughs> ย่างดีเลย
มันเข้ามาดีแล้วอย่าให้มันเข้ามาตอนที่เราไม่สบายมันนั่นน่ะ
ได้เคยมาซอยซอยนี่แหละหมอแกมบ่
มันจะ ทำอะไรไม่ได้นอกจากรับเต็มๆอันนี้เรายังมีแรงสู้แรงสู้เราไม่ได้ลดเราไม่ได้มีการตัดกรรมนะคะ
อันนั้นอันร้านร้านไอ้นั่นบ่ร้านในวัดบ่
ก็ไม่ใช่มีการแบบ อ่าเปลี่ยนกรรมหรืออะไรคือเรายอมรับแต่ว่าเรา
บ่ มีวันมันมา
เหมือน ของดำอ่ะเรามีของขาวเยอะของดำมันก็กลายเป็นขาวสักหน่อยมันก็เป็นของขาวเพราะว่าเราใส่ขาวเข้าไปคือเราทำบุญ
อืม อืม
เราทำบุญหาตัวช่วยคือต่อไปนี้หนูลงทุนกับตัวเองค่ะเพราะที่ผ่านมาถ้ามันดี
อ๋อ อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวมันมา
มันดีไหมมันดีทำบุญแต่ว่ามัน
มันมาเขาอะไรก็สิกลับ
ทำแล้วมันได้น้อยไง
ค่ะ
มันได้กลับคืนมาน้อย
ค่ะ
บัว
ช่วยเหลือชาวบ้านชาวเมืองเขาเสร็จสุดท้ายเราก็ต้องมาเหนื่อยมันเป็นไม่ใช่การ
ตอนแรกว่าสิเนี่ยแหละทำความสะอาดเรือน
จริง
ทำบุญ
ก็เลยพอดี
จริง
ต้องทำบุญกับตัวเองค่ะ
เรียนมาธุระคราวหนึ่ง
ค่ะ บางทีก็เลยแบบ
อืม
ผู้เฒ่า
ฉันอยากทำบุญฉันฉันอยาก
ลงทุนกับตัวเองเนี่ยดีที่สุด
มื้อแลงกันสิเดินทางจั่งใดซั้นเดะ
ทำทำแบบ ทำฉันอยากทำให้ตัวเองมีความสุขมั่งบางทีอยาก